อ้าวฮัลโหลทุกคนสวัสดีครับ เฮ้ยนี่คือ ของเล่นเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับวันนี้โอ้พี่คิงคองตัวใหญ่นี่สีดำน่ากลัวทีเดียวเลยโอ้โหปากเขามีไฟด้วยทุกคน เฮ้ย เจ้าคิงคอง นี่เดี๋ยวเจอกับนี่ดีกว่า เจอกับเจ้ามังกร เฮ้ยเจ้ามังกรเป็นอะไรไม่รู้ทุกคน เอ้ โอ้เดี๋ยวปะทะกันหน่อยเป็นไง เจ้าคิงคอง ปะทะกับไดโนเสาร์ ไดโนเสารัส เฮ้ยเจ้ามังกรเขียวก็มา นี่ว้ายมังกรเขียว โอเคโอเค เดี๋ยวทุกคนให้เจ้ากรมังกรเขียวกับเจ้าคิงคองโจ กัดแขนแล้วกัดแขนแล้วทุกคน วู้ฮู้นี่ เอาตามด้วยเจ้าไดโนเสาร์คิวลูกบอลโอ้โหหงายท้องไปแล้ว โอ้ และนี่คือเจ้าหมาน้อยสีแดง dog dog โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้สับขาอย่างไวเลยทุกคนไปนู่นแล้วโอ้โหเจ้าหมาสีแดงไปแล้ววู้ฮู้ ว้าวล้มไปแล้ว นี่พี่คอง และนี่คือ buffalo buffalo มอ ควายสีแดง เฮ้ยไปเลย โอ้นี่เจ้ามังกรสีเขียว โอ้ย่อย่อว้าวไปนู่นแล้วทุกคน และโอ้ยโอ้ยเจ้าคิงคองตีลังกาหมดเลยทุกคน โอ้ โอ้โหนี่มังกรบินเดี๋ยวมันจะบินดูซิว่ามันจะบินหรือเปล่า ดูซิว่าเจ้ามังกรตัวนี้จะบินหรือเปล่า โอ้ my god โอ้หงายท้องกันเลยดูสิ นี่ เฮ้ยตามด้วยไดโนเสาร์ คอยาว โอเคนะครับทุกคนวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด Subscribe นะครับ